Hollywood Game Night Thailand
มาครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ในรอบแจ็คพอตของเรานะครับมาดูซิว่าคุณโมโนจะคว้า 100,000 บาทของเราไปได้หรือไม่วิธีการง่ายๆชื่อมันจะขึ้นมาข้างหลังคุณจะไม่เห็น2คนนี้จะเป็นคนใบ้ให้คุณโดยที่ไม่ฟาวนะครับคุณตอบได้1ชื่อ 2,000 บาทถ้าตอบได้10ชื่อ 100,000 บาทมีเวลา90วินาทีเพราะฉะนั้นชื่อหนึ่งก็9วิสบายๆมีเวลาเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชื่อมันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงแค่นั้นก็โอเคเกิดขึ้นนามสกุลมาด้วยคุณก็ต้องตอบมาให้ครบ คนเดียวที่ข้ามได้คือโมโนคนเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ส่งซิกมาว่าให้ข้ามคุณต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีเข้าใจแล้วนะไม่ยากครับคุณได้คนที่เก่งๆ2คนนี้อยู่แล้วดูความมั่นใจถ้ามันมีอะไรที่นี่
คนนี้เน้นประเทศไทย
พอแล้ว เดี๋ยวเป็นลมมาโท อธิบายเข้าใจกันหมดแล้วนะครับพร้อมเริ่มไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนี่คือซุปตาเต็ม10เข้าที่สองคนไปยืนตรงนู้นเลยครับ
สู้นะสู้นะ
โมโนนั่งตรงนี้นะครับ
สู้
สื่อสารกับเขาสองคนขอให้คุณโชคดี ชื่อขึ้นตรงนี้นาฬิกาอยู่ตรงนี้เขาดาว90วิ
สติสติ
โคกันได้เลยฮะจะโคกันยังไงแบบไหนได้หมดทุกอย่าง
คำถาม90วิ
พร้อม90วินาทีพร้อมแล้วเริ่มครับไป
นางเอกบุพเพ
เบลล่า
ชื่อเต็ม
เบลล่ายานี
ไม่ใช่เบลล่าอะไร
เบลล่าลานี
The Star The Star
เดอะสตาร์แกงส้ม
ใช่ เหนือ
In Love บี้สุกิต
เออ
แฟนเก่าดวงประกรณ์แฟนเก่าดวงไม่ใช่เก่าดวงประกรณ์ นางเอก
นางเอกบุภา
คิดถึงวิทยา
นางเอกพลอยเนอร์มานพลอยเชอร์มาน
โอ้ยเร็ว
โอ้ Fast and Furious เล่นกับ Paul Walker
ไม่ใช่หัวล้าน
หัวล้าน The Rock
ไม่ใช่ชื่อเตี้ยหน่อยอะชนะ
ข้าม
อะไร
ข้าม
อันนี้
ข้าม
ข้ามแล้ว
เฮ้ยอันนี้สิอันนี้เอาสิเอาสิ
แฟนต้าเหนิงอะ
ไม่ใช่
เจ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 กิตเจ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 สุกิตเจชื่อ
อะไรล่ะ
แต่ว่าเจเจกิต
กินอะไร
กิจเจริญ
ไม่ได้
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
ก่อน
ที่เพิ่งเลิก
แ
แฟนปรางแฟนปรางแรปเปอร์
แรปเปอร์โจอี้บอย
ไม่ใช่แฟนปรางแฟนเลดี้ปางเลดี้ปางอะ
เลิกกับปรางอ่ะ
ทูพี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
โต้งโต้งทูพี
โต้งโต้ง
โต้งทูพี
โต้งทูพี หมดเวลา โอเค อามา คือพยายามแล้วทำได้ดีครับเชิญเชิญเชิญมายืนตรงนี้เลยสุดชีวิตนะฮะได้ไปหลายๆคนเลยนะครับคุณเบลล่าก็ได้บี้สุกิจก็ได้พลอยเชอร์มานก็ได้คนนั้นคือวินดีเซล วินดีเซลหัวล้านที่ขับรถเร็วๆแบบว่ามีเรื่องตลอดเวลาในเรื่อง Fast and Furious อะข้ามเต๋าสมชายไปนะครับเจเจก็ได้ป่ะ
เจเจกิตได้
กฤตเจริญใช่ไหม
กิจเจริญนามสกุลใครวะ
ไม่น่าจะใช่นะครับแต่โมโนก็ได้เงินเหมือนกันนะครับได้ไปทั้งหมด4คนนะครับรับกลับบ้านไป 8,000 บาท เอาล่ะวันนี้ขอบคุณเพื่อนนางงามทุกรุ่นเลยนะครับผมที่มาสนุกกับผมในวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากสมัครเข้ามาชิงเงินแสน ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีนัดทุกวันอาทิตย์ครับ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 นี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่พายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต
แอร์ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
หนูตอบได้แล้ว
สระเอ ของหอยไม่ใช่ สระเอ สระเออยู่ไหนสระเอ สระเอ ได้ไม่ได้สระเอ
ตัวอะไรวะ
มันถูกหน้าอก
ข้างซ้ายที่ต้อง
หัวใจพอดีช่างมันเถอะข้ามไหมล่ะช่างมันเถอะข้ามไหมล่ะ
ต่อ
คาราบาว เครื่องดื่มชูกำลัง
บัวลอย